ตรงเนี้ยก็เป็นความเพียนชอบความเพียนชอบที่ลึกขึ้นไปก็คือเพียนที่จะไม่ให้อกุศลที่ยังไม่เกิดอยากเกิดขึ้นนี่เราก็เพียนนะอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วรีบละไปนี่เพียนแล้วนะยมคิดจะไปทำร้ายคนอื่นยอ,อมไม่เอาดีกว่านี่ยมเพียนนะฝืนใจไหม ฝืนใจเขาด่าเรามาเราไม่ด่าตอบฝืนใจไหมฝืนใจเขานินทาเรามาเราไม่นินทาตอบเขาลิษยามาเราไม่ลิษยาตอบนะเขาตรณีมาเราไม่ตรณีตอบอืมนะเขาพยาบาทมาเราไม่พยาบาทตอบฝืนใจทั้งนั้นนะใครทําได้อย่างนี้พระุทธเจ้าบอกเนี่ยทําเครื่องขูดกลาวกิเลสยมกําลังขูดกลาวใจตัวเอง ขูดกลาวความไม่ดีที่อยู่ในตัวเองให้มันหมดไปบรรเทาไปถ้าเราไม่คิดจะขูดกลาวนะอ๋อด่าฉันมาเหรอก็สวนกลับเลยใช่ไหมสวนด้วยวาจาบ้างเรียกว่าทิมแทงกันและกันด้วยหอ,อกปากใช้ปากเป็นหอ,อกทิมแทงกันนี่หรือสวนด้วยกายนะอันนี้สวนด้วยกายนี่หนักหน่อยอาจจะติดคุกนะ อันนี้สิ่งเหล่านี้ที่โยมทำแล้วฝืนใจฝึกก็เป็นสัมมาวายามะมีความเพียรชอบความเพียรที่ถูกต้องดีไหมดีนะวันนี้คุยแต่เรื่องดีๆนะพูเจ้าพู้เจ้าแนะนำเราแต่เรื่องดีๆจริงไหม